รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท photo hut group ประเทศไทยจำกัด เสนอ
ภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ใน Photo Story
สนับสนุนโดย photo hut group ร้านจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ไอทีที่บริการคุณด้วยใจ
เย้
ถึงแล้วค่ะพาแต้มตะวันตกก่อนใครในสยาม
วันนี้ครับพระอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที
และแล้วพระอาทิตย์ก็อยู่ในมือเรา
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ ขอต้อนรับผู้ที่รักการท่องเที่ยวถ่ายภาพกับรายการ
Photo Story
ชี
รายการที่ทำเรื่องกล้องให้กลายเป็นเรื่องกล้วยครับ ให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สนุกกับการถ่ายภาพครับ
เพลิดเพลินกับเทคนิคการถ่ายภาพมากมาย สนุกเร้าใจกับสถานที่ท่องเที่ยวแปลกใหม่ในสไตล์นักถ่ายภาพ
และวันนี้นะครับผู้ชายหน้าตาแปลกอย่างผมก็จะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวในสถานที่แปลกใหม่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับ
ใช่แล้ว
และด้านหลังของผมคือ สามพันโบกครับแกรนด์แคนยอนเมืองไทยครับ
ครับ
โอ้ยไม่เห็นต้องมาถึงนี่เลยสามพันโบกนี่ไหนโบกเองก็ได้นี่สามพันแล้วก็โบก
โบกไงไม่ใช่โบกรถแบบนี้ไม่ใช่
แล้ว
ไม่เหมือนกันนะ
มายังไงมายังไง
ก็นั่งเรือมาก็ได้ครับก็สามารถที่จะไปขึ้นเรือที่หาดสลึงครับสามารถล่องมาได้ครับตามลำน้ำโขงประมาณสักสองกิโลเมตร
ก็ถึง
นะครับก็สามารถ
หาดสองสลึง
ถูกต้องไม่ใช่
สลึงเดียว
ไม่ใช่ครับอาจารย์ครับเพราะจะเลยไปต่อไปจะสามสลึงเป็นหนึ่งบาทครับไม่ใช่ครับอาจารย์
เอา เออ นึกว่าต้องให้ครบ
มีแต่หาดสลึงอย่างเดียวครับช่วงที่เรามาเนี่ยมันเป็นช่วงที่น้ำหลากพอดีเลย
ใช่ครับใช่
นะครับเพราะอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกก็คือเราจะมาท่องเที่ยวที่สามพันโบกเนี่ยก็คือในช่วงหน้าแล้ง
ใช่
คือเรียกว่าตั้งแต่ปลายปีคุณก็มาได้เลยพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
ครับ อ่า
ค่ะ
ประมาณนี้แต่พอดี
คือช่วงปลายปีอาจจะเย็นนิดนึงแต่ถ้าเมษาก็ร้อนแต่ว่าแล้งนี่เห็นชัดๆเลยว่า
อ่า ชัดเลย
แล้วถ้าเกิดแบบว่ามาแล้วเจอแต่น้ำอย่างเงี้ยอาจารย์คะจะมีเทคนิคการถ่ายภาพได้ยังไงบ้างอะ
อืมนั่นสิครับ
อ๋อครับก็น่าจะมีอยู่สองวิธี
สองวิธีโอ้วิธีไหน
อ่า
วิธีแรก
บ้างครับอาจารย์
วิธีที่ต้องใช้ก็คือต้องต้องหาซูม
เลยค่ะ
ครับ
นะครับก็ต้องซูมยาวหน่อยแล้วก็ดึงภาพจากไกลเข้ามาใกล้นะครับก็จะ
ค่ะ
อืม
ได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับแต่ว่าโบกอาจจะยังเห็นไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าโบกส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวนี้ใช่ไหมน้ำมันท่วมไปแล้ว
แม่ ใช่ครับ ไม่ ครับ
นะครับ
แต่คนคนหน้าตาดีอย่างผมอาจารย์หน้าตาดีแต่ไม่มีตังค์อ่ะมีไหมครับหน้าตาดีไม่มีตังค์
วิธีที่สอง อ่า ว่ายน้ำข้ามไปเลย
โอ้อาจารย์ถ้าอย่างนั้น <laughs> แล้วผมจะไปไหว้ได้ยังไงล่ะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวโดนน้ำซัดไปจากโบกนี้
อ่ะ
พี่เอกไม่ลองสักหน่อยค่ะเดี๋ยวหนูไปยืนรอโบกสุดท้าย
อ่
โอ้
อะไร
า
ยถ้าโบกสุดท้ายไม่ต้องโบกแล้วพี่ว่าช้อนขึ้นมาแล้วก็พันใส่วัดเลยดีกว่า <laughs> ไม่ต้องโบกครับอาจารย์ตอนนั้นผมว่าเราไปดูความสวยงามของสามพันโบกกันดีกว่าครับอาจารย์ครับ
เออนะหาหาผ้าคลุมหน่อย ครับ
ถึงแล้วที่นี่คือเสาเฉลียงค่ะ
ครับเสาเฉลียงนะครับเป็นประติมากรรมชิ้นเอกเลยนะครับของหินทรายสองยุคนะคือยุคครีเทเซียสนะครับมีอายุประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีคือหินส่วนชั้นบน
ค่ะแล้วก็อีกยุคนึงนะคะเป็นยุคไดโนเสาร์มีอายุประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านปี
หินทรายนะครับถูกสภาพดินฟ้าอากาศกัดกร่อนเป็นเวลาหลายล้านปีนะครับก็เลยเป็นสภาพแบบนี้แล้วก็ถูกแรงกดทับจากเม็ดฝนเนี่ยสามารถทำให้เขาคงรูปคงสภาพได้เป็นระยะเวลายาวนาน
ค่ะ อืม โอ้โห แต่กว่าเขาจะคงทนได้นี่ก็เหลืออยู่แค่นี้เองนะคะพี่เอก
ต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับอ่านะแล้วนี่ไปโดนอะไรกัดเซาะมาทำไมดูเตี้ยแบบนี้
อ่า โดนพี่เอกนี่แหละกัดซ้อนหนูอ้าว
ข่าวด่วนข่าวเด็ดข่าวดีสำหรับผู้ที่ชอบท่องเที่ยวถ่ายภาพกับการเรียนถ่ายภาพแนวใหม่ Photo Hut Photo Library ที่จะเปลี่ยนสถานที่จริงให้เป็นห้องเรียนนำทีมโดยอาจารย์สมชายและทีมวิทยากรมืออาชีพ ห้า เทคนิค ห้า สถานที่ วัดเกตุมดีกับเทคนิค White Balance Shade เขาวังกับเทคนิคบุคคลคู่กับวิว เพลินวานกับเทคนิคซีเปียและขาวดำ หาดชะอำกับเทคนิค Stop Action สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง สี่ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข่าวฝากประชาสัมพันธ์เชิญร่วมประกวดภาพถ่ายหัวข้อฟ้ารุ่งอรุณกรุ่นไอแสงธรรมบารมีศรีอุบลพร้อมรับของรางวัลและโล่ประกาศเกียรติคุณสำหรับผู้ที่สนใจท่องเที่ยวทริปอุบลราชธานีผาแต้มน้ำตกแสงจันทร์นั่งสำล้อชมวัดติดต่อบริษัท Goodwill Management and Tour จำกัดโทร ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สอง เก้า สาม สาม สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์